มาครับผม SM AUTO CAR สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถสวยรถดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับผมเป็น Toyota Corolla Altis นะครับผมตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด E TRD Sportivo นะครับผมปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ ครับผมรถสวยมือเดียวป้ายแดงอีกแล้วนะครับผมหน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับไม่เคยติดแก๊สเลทไมล์เพียง สองแสนสามหมื่น กิโลแท้รถเช็คศูนย์เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับผมก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดรถสวยๆดีๆแบบนี้นะครับผมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากไฟหน้าซ้ายขวานะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่แตกลายงานนะครับชุดแต่งสวยๆเดิมๆของ Toyota เลยนะครับผมกระจังหน้า TRD นะครับผมสวยๆเลยนะครับไฟด้านซ้ายด้านขวาครับไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่แตกลายงานนะครับตัวรถเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วเบื้องต้นเก็บสีเพื่อความสวยงามตอนนี้ตอนนี้สีก็ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวรถยังได้บางเดิมอยู่ทั้งคันนะครับเสียงบางๆแบบนี้เลย นะครับ ใครหาอยู่นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่ารถค่อนข้างสวยและสมบูรณ์เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับผม กระจกปัจจุบันเป็นของ Toyota แท้ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกภาษีปี หกเก้า เดือนกุมภาพันธ์นะครับยังไม่ขาดนะครับกระจกปัจจุบันนะครับไม่มีสะเก็ดหินไม่มีรอยแตกร้าวนะครับหลังคาครับผมแลกเกอร์เงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับไม่มีลักยิ้มนะครับไม่ซีดนะครับผม ชุดแต่งเดิมๆของ TRD เลยนะครับผมค่อนข้างสวยเลยสติกเกอร์ต่างๆซ้ายขวาอยู่ครบเลยนะครับ ส่วนแม็กก็จะเป็นแม็ก TRD เป็นแม็กขอบสิบหกนะครับผมแม็กสวยๆไม่มีริ้วรอยนะครับยางผมเบิกใหม่ให้นะครับเป็นยางของยี่ห้อ Goodlife นะครับผมสองศูนย์ห้า ห้าห้าขอบสิบหกนะครับปีสองพันยี่สิบห้าครับผมชุดนี้เลยก็ไม่วิ่งไม่ถึงร้อยโลนะครับผมประมาณห้าสิบกิโลเองเพิ่งเปลี่ยนมาให้เลยนะครับผมช่วงล่างนะฮะไม่มีผุไม่เป็นสนิมนะครับผม ของเหลวต่างๆนะครับผมช่วงล่างผมเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าซื้อไปก็สามารถใช้งานต่อเลยได้ทันทีนะครับผมชุดแต่งรอบคันก็คือแนบสนิทกันชนแนบสนิทนะครับผมแก้มต่างๆนะครับ บางๆเลยนะครับจะเคาะให้ดูนะครับ เสียงบางๆแบบนี้เลยนะครับ รองรับน้ำมัน แก๊สโซฮอลเก้าห้า เก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า นะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ สอง แซด อาร์ นะครับผมจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับผมขับค่อนข้าง smooth เลยแรงนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ครับไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับผมสวยๆไม่มีแตกนะครับไฟทับทิมมีให้ครบนะครับโลโก้โคโรล่าต่างๆอยู่ครบชุดแต่งด้านหลังอยู่ครบเลยนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกให้ดวงที่สามนะครับผมนี่ครับชุดแต่งของเขา TRD นะฮะจะมีโลโก้ TRD อยู่เป็นชุดแต่งแท้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับผม ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมไม่มีชนนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะรางน้ำสวยๆเลยกระจกทุกบานเป็นของโตโยต้าทั้งหมดน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ โตโยต้านะครับผมฝาท้ายนะครับฝั่งด้านขวานะครับเดิมๆเลยนะครับ ตัวรถบอดี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับมีครบนะครับมีล้อไหลแล้วก็มีประแจมีแม่แรงให้ครบเลยนะฮะไม่มีการเจาะติดตั้งแก๊สนะครับผมตัวรถสวยไม่มีผุนะครับ แล้วก็ดูช่วงล่างนะครับผม แห้งๆเลยนะครับผมโช้คนะครับผมซ้ายขวาหน้าหลังก็คือทำมาให้หมดแล้วนะครับช่วงล่างต่างๆของเหลวต่างๆคือเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ที่ผมบอกไปก็คือปรับราคาลงนะครับผมจากราคาเดิมนะครับผม สองแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับผมลดไป สองหมื่น เหลือ สอ แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมรถทุกคันทั้งร้านเลยนะครับ ถัดมาเรามาชมฝั่งด้านขวากันบ้างนะครับ นี่ครับผมแนบสนิทนะครับผมกันชนแนบสนิทนะครับ บางๆนะฮะเนี่ยตัวรถได้บางเดิมนะกระจกทุกบานเป็นของโตโยต้าทั้งหมดนะครับผมมีเลขสามนะครับผมปีหนึ่งสามนะครับเพราะว่าเป็นปีหนึ่งสามจดทะเบียนปีหนึ่งสี่นะครับ นี่บางๆแบบนี้เลยนะครับคิ้วกันสาดก็มีให้นะครับเป็นของโตโยต้าแท้เลยนะครับมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะฮะเป็นสีชานะครับ สวยๆเลยนะครับนี่นะครับสติกเกอร์นะครับอยู่ครบหมดนะครับ สติกเกอร์โลโก้ต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนี่ฮะแนบสนิทนะครับ แม็กก็จะเป็นแม็กศูนย์ขอบสิบหกเป็นยางกู๊ดไลท์นะครับของกู๊ดไลท์เป็นเซตเดียวกันเลยนะฮะนี่ฮะขอบสิบหกนะครับปีสองพันยี่สิบห้านะวิ่งไม่ถึงร้อยโลนะครับแค่ห้าสิบโลผมเปลี่ยนมาให้เลยนะครับสวยๆเลยนะฮะซุ้มช่วงล่างต่างๆนะฮะโช้คคู่หน้าคู่หลังอัดน้ำมันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้นะครับ ตัวรถโดยรวมมีเสน่ห์มากครับผมใครได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้นะครับซื้อไปก็ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูภายในกันบ้างนะครับผมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมสลับกับคันทาร่านะครับผมสลัก TRD Sportivo สวยๆนะครับเป็นเบาะหนังรูนะครับผมเบาะสวยไม่มีฉีกขาดนะครับมี scuff plate ให้ครบๆเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction ตัดด้วยหนังแท้นะฮะสีสีส้มนะครับสวยๆเลยนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ test ระบบไฟฟ้านะฮะกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็พับ นะครับ ซ้ายขวานะครับใช้ได้ ใช้งานได้ครับผม ด้านหลังนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับคันนี้เรทไมล์ปัจจุบันจะอยู่ที่สองแสนสามหมื่นนะครับผมไมล์แท้เลยนะครับผมเข้าศูนย์ตลอดแต่ดัง วิทยุเป็นวิทยุเดิมของ Toyota แท้เลยนะครับ book service นะครับผมมีให้ครบนะครับแล้วก็จะมีบิลนะครับเก็บ มานะผมน้ำมันเกียร์แล้วก็ซ่อมโช้คคู่หน้านะครับผม น้ำมันเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็ถ่ายของเหลวนะครับผมแล้วก็ น้ำมันเครื่องนะครับผมเรียบร้อยนะครับทำมาให้หมดเลยเปลี่ยนกรองเกียร์ต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับซีลเกียร์ต่างๆนะครับผมไม่มีรั่วซึมไม่มีหยด เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะมีขอบสีส้มตกแต่งตามสไตล์ TRD นะครับแล้วก็สีดำจะเป็นออกดำๆ black piano นะครับ ที่วางแก้วต่างๆนะครับผมปกตินะสีดำคอนโซลกลางนะครับ เคาน์เตอร์กลางเก็บของได้นะครับ ที่บังแดดนะครับผม ไฟส่องแผนที่มีให้ครบนะครับอันนี้มีกระจกให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยครับผม เครื่องยนต์ก็สตาร์ททีเดียวติดเลยนะสติกเกอร์นี้ยังอยู่เลยนะครับ แอร์จะเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับใช้งานได้ปกติแอร์ค่อนข้างเย็นเร็วมากเลยครับ Toyota Altis จะเป็นรถที่แอร์เย็นไวมากนะครับ จะ test ไฟผ่าหมากนะครับแล้วก็ไฟต่ำไฟสูงนะครับผมสวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเบาะก่อนนะฮะเบาะผู้โดยสารฝั่งคู่หน้าเนี่ยฮะสวยๆเลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยจะมีตรงนี้นิดหน่อยนะครับผม ตามอายุนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมเดิมๆนะครับผม เสาซีฝั่งด้านขวานะฮะ บางๆนะครับผม แผงประตูเนี่ยจะเป็น แบ็คเป็นโนหมดเลยนะครับใช้งานได้หมดนะครับ ด้านหลังส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครนั่งนะฮะเพราะผมดูจากสภาพเบาะแล้วค่อนข้างสวยเลยไม่มีริ้วรอยนะครับ นะฮะด้านหลังจะสวยพรมเพดานผ้าหลังคาพวกนี้นะสวยมากครับ ไม่มีรอยเลอะเลยนะครับ ผ้ายางปูพื้นก็จะเป็นพรมกระดุมเข้ารูปตรงรุ่นของเขาเลยนะครับให้ดูโดยรวมนะครับห้องโดยสารเขา สวยมากครับผมชุดแต่งโรงงานนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจ Toyota TRD Sportivo นะครับผม หนึ่งจุดแปด นะครับผม หนึ่งจุดแปด อี นะฮะปี สองพันสิบสาม ไปปีจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับผมมือเดียวป้ายแดงไมล์ สองแสนสามหมื่น รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับผมคันนี้ราคาเดิม สองแสนสามหมื่นห้าพัน ผมลด สองหมื่น เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้หรือถ้าใครไม่สะดวกซื้อเงินสดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมหรือซื้อเงินสดก็นี่เลยครับไม่ต้องต่อราคาผมให้ราคาพิเศษแล้วนะครับผมสนใจก็นัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับผมหรือโทรสอบถามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้หน้าคลิปเลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดต้องการรูปเพิ่มเติม add ไลน์มาหาผมนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปให้ส่งเล่มเอกสารให้พร้อมโอนเลยนะครับกุญแจครบสองดอกนะครับแล้วก็เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูนะครับอัตราเร่งค่อนข้างดี ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม สิบสาม สิบสี่ กิโลลิตรนะฮะประมาณนี้นะฮะถ้าในเมืองก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลลิตรนะครับขึ้นอยู่กับเราขับขี่ด้วยนะครับ นะครับนี่เลยนะฮะ เครื่องยนต์ก็รอบนิ่งๆฮะไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะครับ เกียร์ใช้ได้นะเกียร์ R ใส่ R ถอยหลังดีเดินหน้าได้เลยนะครับ ไม่ไม่มีกระพือนะครับผมยางแกนเครื่องนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ปลายท่อกันนะครับปลายท่อนี้บ่งบอกถึงการทำงานของวาล์วนะครับผม นี่นะปลายท่อของเขาสังเกตดูดีๆมันจะมีน้ำออกมานะฮะ บ่งบอกถึงการทำงานของวาล์วนะครับผมที่สมบูรณ์นะฮะสี่สูบแถวเรียงนะฮะคือเดินเต็มกำลังเลยนะครับ แล้วก็ไฟหรี่ไฟผ่าหมากนะครับนะครับติดครบสองหลอดเลยนะครับผม ไฟหรี่นะครับผมไฟหรี่นะครับติดครบนะฮะสวยๆเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูฝั่งด้านซ้ายตัวรถกันบ้างนะครับผมแผงประตูนะด้านหลังนะครับสวยๆนะครับ กระจกไฟฟ้ากดสุดขึ้นสุดลงสุดทุกบานนะครับ แล้วก็สะโพกฝั่งแถว C นะฮะ ฝั่งด้านซ้ายครับผมบางๆเลยนะครับไม่มีชนนะฮะเดิมๆนะครับสครับเพจอยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับหน้าด้านซ้ายผู้โดยสารนะครับสวยๆนะครับ กระจกขึ้นสุดลงสุดนะมอเตอร์ทำงานนะครับยังไวอยู่นะครับแล้วก็นี่ครับเพจนะครับผม เพจปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเครื่องยนต์ สอง แซด อาร์ นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับผมแล้วก็เพจอยู่ครบนะครับน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับเลยไม่มีชนนะครับ คอนโซลสวยๆด้วยคอนโซลมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมไม่มีเหนียวนะครับสวยๆเลยนะฮะถัดไปเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับถัดมามาดูเครื่องยนต์นะครับผมอ่าไฟฉุกเฉินติดนะครับผมไฟหรี่นะครับผมไฟหรี่แล้วก็ไฟตัดหมอกติดครบนะครับนี่ฝั่งด้านซ้ายครับติดครบนะครับนี่นะครับ แล้วก็ดูเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเรียบนะฮะไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะครับเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างก่อน น็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับผมแก้มฝั่งด้านขวานะครับผมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ เดิมๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ คันหน้าเดิมนะครับผมหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่เปลี่ยน coolant ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำมันเครื่องผมก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะฮะใสๆเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมสั่งเคาะแท้ให้ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ผมก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะฝั่งด้านซ้ายครับผมสวยๆนะครับ ชัดเจนครับผมน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับ เดิมๆเลยนะแล้วก็สติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมกับ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบสาม ไปปีจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ ครับมือมือเดียวป้ายแดงนะครับผมรถสวยสภาพพร้อมใช้เลยนะครับใครที่ศึกษาหรือกำลังเล็งๆออติสอยู่นะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าได้เป็น TRD ตกแต่งทั้งภายนอกทั้งภายในหรือจากโรงงานนะครับล้อแม็กต่างๆนะครับผม ครบๆเลยนะซื้อไปก็สามารถใช้งานต่อเลยได้ทันทีนะครับเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมในร้านก็ยังเหลือ Honda Civic เอฟ บี สองคันนะฮะคันนี้เป็นปี สิบสี่ มือเดียวป้ายแดงไมล์แสนสามนะครับผมส่วนคันนี้นะครับผมปี สิบสาม นะครับมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันไมล์แปดหมื่นหกพัน นะครับผมมีทั้งหมดรถเก๋งสามคันนะครับตอนนี้แล้วก็ TRD คันนี้นะครับผมใครที่ศึกษาแล้วก็สนใจนะครับ TRD นะครับออติสตัวนี้นะครับก็บอกเลยว่าอึดถึกทนดูแลง่าย service ง่ายอะไหล่หาง่ายนะครับผมอะไหล่ไม่แพงนะครับที่สำคัญช่างที่ไหนก็สามารถซ่อมได้นะครับผมในราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมก็ขอฝากรถดีๆสวยๆคันนี้ไว้ด้วยกันนะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดรถสวยๆดีๆจากทางช่อง SM AUTO CAR วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย